สวัสดีครับพี่น้อง หาเที่ยว เที่ยวเมืองโบราณครับอยุธยาครับพี่น้อง เอาไปทำเพี่ท่าน
เดี๋ยวมันออก
อืม ครับ เจดีย์ครับพี่น้อง
ให้แดงมัน
อืม พาไปชมบรรยากาศครับ พามาบรรยากาศพี่น้องบอกว่าถือแล้วครับว่าคืออีหยังอีหยัง ได้แค่พาชมเนาะพี่น้องเนาะ ว่าง่ายครับ จังเมืองเก่าล่ะครับ มันก็สิเป็นกำแพงรอบๆอ้อมรอบครับพี่น้อง คนไทยเสียบัตรครับ คนไทยเสียบัตรแนวนี้ครับพี่น้องคนละสิบบาท คนต่างชาติน่าจะร้อยหนึ่งครับพี่น้อง
มันไปแล้ว
ครับบรรยากาศสิเป็นแนวนี้แหละพี่น้อง
เนาะ
มาพี่มาพี่
นี่แม่ก็ให้เบิ่งนี่มาเที่ยวอยุธยาเมืองเก่า นี่มาเที่ยวอยุธยาเมืองเก่านี่เบิ่งเบิ่งจะถ่ายให้เบิ่ง
ครับพี่น้อง พาเบิ่งบรรยากาศพี่เด้เราเห็นแล้วพี่ ชมบรรยากาศไปเรื่อยครับพี่น้อง
มื้อวันจันทร์เฮามาตลาด
คนก็มาเที่ยวหลายครับ ครับพี่น้องคนก็มาเที่ยวหลายหลายครับ
นี่ไอ้มุมนี้สวย
แต่ว่าเขาให้ย่างมันไปแล้วนะครับพี่น้อง เขาบ่ได้ให้ขึ้นเนาะ
ปวดแอวมันว่า
บรรยากาศสิเป็นแนวนี้ครับ โอ้ฟ้าฮ้อง
หาหมอไป ไปเที่ยวใส่
นะครับพี่น้อง โอ้ซ้ำเป็นเมืองเมืองหนึ่งนี่นี่
นี่บ่แม่เบิ่งที่แม่
เออฝรั่งนี่มีหอสร้าง
บ่
มีหลายหม้องใด
โอ้นี่แม่ ฟังที่แม่แพ้เบิดแม่ คือจังเป็นหยังก็เป็นเป็นหยังคือจังหวัดเฮาเป็นวัดเป็นหยัง แพ้เบิดเลย
มีมีแต่ต้นบักทัน
เออ
นี่ต้นบักทัน ต้นบักทันหลายหลาย
เขาเอิ้นวัดหยังก่อนแม่เอิ้นหยังวัดหยังก่อนเฮ้ย
จำชื่อบ่ได้
เออ เออ เออ
มีหลายหม้อง บ่มี
บ่อันนี้บ่มีว่าเขามานี่บ่มา
คลิปนี้ไว้เท่านี้แล้วพี่น้อง